สวัสดีพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงพักคลองด่านนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวสักครู่จะมีการชี้ตัว แก๊งชุมคลองด่าน นะครับ ทั้งหมด 6 คดี ไม่รวมคดีที่ 7 ที่จะมีการ ทำคดี ร่วมกับคนตายนะครับ ซึ่ง วันนี้ จะมีการชี้ตัว ชุมโจรที่เป็นตำรวจ 6 นายพลเรือน 1 นาย ซึ่งจะนำตัวไปฝากขัง นะครับที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ไม่มีน้อยใจเดี๋ยวก็ว่ากัน เหลือคดีเด็กยังไม่ทำนะคดีเด็ก คดีเด็กคดีเด็ก ก็ยังไม่มีคดีเด็กนะครับที่มีการเอาเด็กไปเรียกค่าไถ่ซึ่งเราได้มีการร้องขอให้มีการดำเนินคดีพรบคุ้มครองเด็กแล้ว พรากไปจากมารดา อันนี้เป็นคดีที่ของด่านยังไม่ยอมทำคดีให้นะครับ ส่วน ชุมชนของด่านวันนี้นะครับเดี๋ยว จะมีการชี้ตัว นะครับผู้ต้องหาทั้งหมดที่เป็นตำรวจ 6 นาย นะครับแล้วก็พลเรือน 1 นาย นะครับ อีกสักครู่นะครับ จะมีการชี้ตัว นะครับ ซึ่งขณะนี้เราขั้นตอนของ พนักงานสอบสวน เราจะชี้ทีละคดีนะครับ คดีแรกเป็นของนายเกรียงไกร กับนางสาวทัศนี สองผัวเมียที่ นะครับอยู่ที่หนองจอก กรุงเทพมหานครแล้วก็ถูก จับที่สุเหร่า ในพื้นที่สภ.คลองด่านแล้วนำมารีดเงินเสียหายจำนวน 200,000 บาทนะครับ จึงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่เป็น ผู้เสียหาย ทุกรายนะครับ ที่กำลังรอชี้ตัว นะครับ วันนี้มีผู้สื่อข่าวมาจำนวนมากนะครับในการมาทำ คดีนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีคดี ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายสมควร บัวผีซึ่งวันนี้ ทางชมรมนิติกรรมได้ นะครับ มาสอบสวนหาความจริง ก็ได้ข้อมูลเกือบจะครบถ้วน 80% แล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่แรกนะครับที่ สองผัวเมียที่จะชี้7ชุมชนคลองด่าน นะครับ ซึ่ง ขณะนี้6ตำรวจถูกให้ออกราชการแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประชาชนคนหนึ่ง แล้วก็จะมีการส่งสำนวนคดีนี้ไปที่อัยการคดีทุจริต แล้วก็ศาลทุจริตนะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทุกคดี เราจะติดตาม นะครับ เอาผิดให้ได้นะครับหลายๆคดีที่ ตำรวจที่ประพฤติชั่วแล้วลอยนวลนะครับ ถ้าวันนี้ได้มีการเข้าไปที่เรือนจำคลองด่าน ผมเชื่อว่าจะมีการรับน้อง อย่างสาสมสำหรับไอ้กุ๊กหกหลักนะครับ ที่เป็นหัวหน้าทีม ในวันนี้ รวมทั้งไอ้น้อง ที่ก่อกรรมทำเข็ญให้กับชุมชนชาวคลองด่าน มาอย่างยาวนาน นะครับ วันนี้ การทำงานนะครับ ก็ต้องเรียนเลยว่า เป็นสิ่งที่ เป็นคดีที่น่าสนใจสำหรับประชาชน นะครับที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วคุณก็จะตกเป็นเหยื่อของตำรวจที่ประพฤติไม่ชอบบางคนในการเอาคุณมาเป็นเหยื่อ ในการ นะครับเอามารีดค่าไถ่ เอามารีดไถ นะครับ ซึ่งขณะนี้ ก็ รอเจ้าหน้าที่ นำผู้เสียหายไปชี้ ชุมชนคลองด่านทั้งหมด ที่เป็นผู้ต้องหาทั้งหมด6คดี6หมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จะให้เห็นสภาพนะครับว่านี่คือผู้เสียหายที่รอชี้ตัว นะครับจำนวน6คดี รวมทั้ง ทีมทนายชมรมทีมทั้ง ทีมสื่อมวลชนมา ทุกช่องทุกค่ายวันนี้ มาหมดนะครับ นี่คือ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนระหว่างรอชี้ตัว ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับแต่ว่า มันก็ต้องทำ ก็ต้อง มาเป็น คนปิดทองหลังพระให้กับเหยื่อผู้เสียหาย ถ้าไม่นั้นผู้เสียหายก็ไม่รู้จะไปพึ่งข้อกฎหมายกับใคร นะครับ คดีนี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา นะครับ ที่ ลงมากำกับดูแลคดีนี้เป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ลงมาช่วยกำกับดูแลตอนหลัง ผู้บังคับการตำรวจประการวันนี้ก็มาควบคุมด้วยตัวเอง เพราะนั้น มาตรฐาน ในการทำงานเนี่ย ทางเราเนี่ย ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว แต่ว่า ทุกอย่าง ต้องทำกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ซึ่ง วันนี้เรานำผู้เสียหายมาชี้ตัวเพื่อ จะไปประกอบสำนวน การสอบสวนให้ชัดเจน โดยที่ไม่ได้มีการบังคับขู่เข็น นะครับ นี้เป็น6ตำรวจของด่าน นะครับ ที่ก่อกรรมทำเข็นกับพี่น้องประชาชน ที่เป็นชุมชน ชาวคลองด่านมานาน ยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากนะครับที่ไม่กล้ามาแจ้งความ เพราะกลัวกู้หกหลัก แล้วก็เครือข่าย นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าวันนี้ ทุกอย่างคือ ต้องดำเนินการกวาดล้างให้ถึงที่สุด นะครับ ส่วนคดีสมควร เดี๋ยวอีกสักครู่ ผมจะมีการสอบพยานเพิ่มเติมอีกหนึ่งปาก หลังจากที่มีการสอบปากคำ ไปแล้ว 90% นะครับซึ่ง วันนี้ จะมีการสอบปากคำ พยานปากสุดท้ายนะครับที่ จะมีการรวบรวมโดยทีมทนายชมรม จะดำเนินการ นะครับ กับกระบวนการซึ่งขณะนี้ รายชื่อตำรวจที่ ร่วมกันทำร้าย นายสมควรจนเสีย ชีวิตเนี่ย เมื่อวานนี้เรายื่นไปที่ผบ.ตร.เนี่ยคือ14ตำรวจ1พลเรือน วันนี้เราได้สอบปากคำพยานเพิ่มมา มีตำรวจเพิ่มมาอีก1รายเป็น15ตำรวจ1พลเรือนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็จะได้รู้นะครับว่า คดีนี้เป็นการฟ้องตรง นะครับแล้วก็มีทางสภ.บางบ่อเป็นผู้ทำคดี ชันสูตรการตาย นะครับ ซึ่ง จะเป็น บทเรียนอีกครั้งสำหรับที่ตำรวจที่ เคยมีส่วนเกี่ยวข้องในการประพฤติมิชอบในวงราชการ นะครับ หลักฐานทั้งหมดที่ เรารวบรวมได้ในขณะนี้ ในคดีของสมควรเนี่ยตามล่าหาความจริงสมควรใครทำให้ตายเนี่ย ได้มาเกิน 90% แล้วที่เชื่อว่า จะสามารถเอาผิดกับกระบวนการตำรวจ นะครับที่เกี่ยวข้องกับการฆ่านายสมควรบัวผีได้ นะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ทราบ นะ อันต้องรอนิดนึงครับ ทุกอย่าง อยู่ระหว่างขั้นตอนของการชี้ตัว และ สื่อมวลชนให้ความสนใจในคดีนี้ นะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าขณะนี้เนี่ย คดีของชมรมเข้ามามากนะครับ และที่ว่า เราเองก็มีคดีที่ถูกฟ้องมาหลายคดี อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้อง สู้คดีของผมเองด้วย แล้วก็มีคดีที่เขาฟ้องด้วย ทุกอย่าง นะครับ เราก็14 คน
บอกชื่อได้ไหมพี่
ก็เป็นมีทั้งพันตำรวจเอกมีทั้งรองผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทั้งสารวัตรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับ2 ใน 14 ตำรวจที่ถูกออกหมายจับ6หมายจับในคดีของด่านเดิมครับ
มาไปเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟัง
คือคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 62 นะครับ มีการอ้างว่ามีการล่อซื้อยาเสพติดจากนายสมควร นะครับจำนวน 200 เม็ดที่บางปะกง โดยชุดตำรวจสภ.คลองด่านนะครับซึ่งข้ามเขตไปภาค 2นะครับเสร็จแล้วก็อ้างว่านายสมควรวิ่งหนี นะครับแล้วก็จมน้ำตาย แต่ความจริงแล้วเนี่ยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ได้ ระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ตายมีคนทำให้ตายนะครับ ดังนั้นจึงพาครอบครัวของนายสมควรเนี่ยมาร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
2 ใน 14 คนนี่คือเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
ทั้งหมดเนี่ยที่ลงชื่อเนี่ยทั้งหมด13 คน นะครับแล้วก็มีผู้กำกับคนหนึ่ง แล้วก็มีคนนอกอยู่คนหนึ่งนะครับที่พยานยืนยันว่าไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์ ส่วนอีก13 คนเนี่ยนะครับ ใน14 คนเป็นตำรวจทั้งหมด อีกคนหนึ่งเป็นพลเรือน
จากแนวทางที่รับข้อมูลมาเนี่ย เหตุที่ทำให้สมควร กระทำแบบนี้มันมาจาก
คือ ผมเชื่อว่าเขาคงโมโหอะ ที่สมควรวิ่งหนีแล้วเขาตามไล่จับ แล้วก็เขาอาจจะเหนื่อยหรืออะไร แล้วก็ใช้อาวุธตีที่ศีรษะนะครับแล้วก็จับกดน้ำแล้วก็จนถึงแก่ความตาย คงเป็นลักษณะเหมือนกับบันดาลโทสะโมโหอะไรเงี้ยครับ คงไม่ได้มีการวางแผนฆ่ามาก่อน
เรื่องนี้คือยังไม่เคยแจ้งความ
ยังเนื่องจากว่าทางผมเนี่ยได้ส่งเรื่องให้ทางจเรตำรวจแห่งชาตินะครับผ่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง แล้วก็ได้มีรายงานจาก เจรนะครับไปยังผบ.ตร.แล้วผบ.ตร.ก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง และทีนี้ก็หลังจากที่หลักฐานปรากฏค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับก็ มาร้องเป็นทางการเพื่อให้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มตำรวจแล้วก็พลเรือนที่เกี่ยวข้องกับการทำให้นายสมควรเสียชีวิตโดยตายผิดธรรมชาติ
เป็นหลักฐานที่ทำให้มั่นใจก็คือเรื่องของ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ เอกสารที่มีการอ้างว่าแบงค์ล่อซื้อมีการลงย้อนหลัง ครับ อันนี้เป็นเมีย
เดี๋ยวมาหน้าเลย
ถามเลย
ตอนนี้เราอยากให้ตำรวจดำเนินการไงบ้างครับ
ก็อยากให้ดำเนินการตามที่ เดินไปที่ค่ะ
ถามคำถามตรงๆญาติเรามีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องยาเสพติดไหม
เขาก็มีส่วนเสพมากแต่ก็อย่างอื่นไม่มี ปกติของคนทำงาน
วันที่เขาไปถูกตำรวจจับเนี่ยเขาไปกับใคร
เขาเฝ้าบ่อกุ้งอยู่
อะไรนะ
เขาเฝ้าบ่อกุ้งอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
ก็ตอน4 ทุ่มตอนกลางคืน เขาก็ตำรวจเข้าบ้านแล้วเขาก็วิ่งหนีลงน้ำเนี่ยทีนี้เราก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
มีคนเห็นว่าตำรวจทำอะไรไหม
ก็คนข้างบ้านเขาก็เห็นได้ยินเสียงร้องไม่รู้ว่า ไปกลางคืน เพราะว่ากลางคืนจับอะไรไม่ได้